เปิดวาร์ปตำรวจหนุ่มหล่อแพท ณปภาเปิดใจในคืนลอยกระทงหล่อล่ำมากทำเอาฮือฮากันทั้งโซเชียลเมื่อทางด้านคุณแม่คนสวยแพท ณปภาตันตระกูลได้ออกมาเปิดตัวแฟนหนุ่มดีกรีนายตำรวจหล่อในคืนวันลอยกระทงโดยมีภาพร่วมเฟรม3คนพร้อมลูกชายน้องเรซซิ่งซึ่งก็ทำเอาชาวเน็ตต่อมเผือกกระตุกกันรัวๆและก็ทำเอาต่อมเผือกกระตุกเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาจู่ๆทางด้านของแพท ณปภากลับออกมาประกาศว่าโสดหลังเปิดตัวไปได้แค่คืนเดียวทำเอาหลายคนถึงกับงงตาแตกกันเลยทีเดียวโดยทางด้านของแพท ณปภาได้ออกมาโพสต์ข้อความระบุว่าสรุปโสดนะ #จีบได้ #เปิดแล้วก็ปิดเลยล่าสุดทางด้านตำรวจหนุ่มหล่อรายดังกล่าวก็ได้ออกมาเคลื่อนไหวผ่านสตอรี่อินสตาแกรมส่วนตัวโดยการแชร์รูปภาพของแพท ณปภาพร้อมกับบอกว่าตามจีบอยู่ครับซึ่งงานนี้ก็คงต้องรอฟังจากปากของแพท ณปภากันอีกทีว่าเรื่องราวความจริงเป็นอย่างไรกันแน่ซึ่งหนุ่มคนนี้มีดีกรีเป็นถึงนายตำรวจหนุ่มหล่อยศร้อยตำรวจตรีอายุ 27 ปีแถมยังมีดีกรีเป็นน้องชายของสาวสวยอย่างกัจจังอดีตแฟนเก่าของโดมปกรณ์ล่ำอีกต่างหากขอขอบคุณข้อมูลจาก T-News ขอบคุณค่ะ